สวัสดีครับ เพื่อนช่างครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับกล้องนะครับวงจรปิด นะครับ ใช้ดีนะครับตอนนี้ครับผมติดตั้งมาเยอะแล้วนะครับ ผมเป็นช่างนะครับผมแนะนำ ให้ได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับกล้องประหยัดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล้องภายนอกนะครับสามารถกันน้ำกันฝนกันแดดอะไรได้นะครับติดตั้งภายนอกได้นะครับ ตอนนี้นะครับราคา750 บาทนะครับ สินค้ารับประกัน2 ปีนะครับส่งเคลมที่ผมได้เลยนะครับส่งเคลมที่ช่างเพชรได้เลยนะครับ750 บาทนะครับภายนอกนะครับ ความคมชัด2 ล้านนะครับผมหมุนได้นะครับ360 องศา อีกตัวจะเป็นภายในนะครับภายในนะครับตัวนี้ได้เลยนะครับ ถูกกว่า100นะครับ650 บาทนะครับ ทักแชทสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ ใช้ดีนะครับมีลูกเล่นเยอะด้วยนะครับราคาประหยัดนะครับ ถ้าจะให้ผมติดตั้งก็ พร้อมติดตั้งนะฮะตัวนี้ก็ 1,500 บาทนะครับตัวนี้ก็ 1,600 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การลงแอปนะครับใช้แอป YCC 365 Plus นะครับ เดี๋ยวเราทำการติดตั้งนะครับ เบื้องต้นนะครับเข้า Play Store นะครับ App Store นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ YCC 365 Plus นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับแล้วก็ติดตั้งนะครับ รอดาวน์โหลดนิดหนึ่งนะครับ8.42 เมกะไบต์นะครับตอนนี้สินค้ารับประกัน2 ปีนะครับใช้ดีนะครับใช้ดีถึงบอกต่อนะราคาประหยัดนะครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับเราไม่ต้องใช้สินค้าราคาแพงๆนะครับ เพราะสินค้า ของดีราคาถูกมีนะครับ ก็ซื้อกับช่างนะครับแน่นอนกว่านะครับเพราะช่างจะรู้นะครับว่าตัวไหนใช้ได้ดีหรือว่าไม่ดีนะครับมีภาพมีไมค์ control ผ่านเสียงได้หมดนะครับ โอเคครับ โหลดแอป YC 365 Plus เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดแอปนะครับ ครับหน้าตาของแอปนะครับเดี๋ยว คอยนิดนึงนะครับ เราก็เลื่อนไปนะครับเลื่อนไปนะครับเลื่อนไป มันจะมีข้อแนะนำอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ เริ่มต้นนะครับ ทีนี้ ทำการสมัครนะครับ สมัครใช้ แอปนะครับ ให้ ลูกค้านะครับ ให้ลูกค้า เข้าสู่ระบบด้วยมือถือนะครับ ติ๊กตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปที่ลงทะเบียนนะครับซ้ายมือนะครับลงทะเบียน ครับแล้วก็เลือกเป็นบวก66นะครับบ้านเรานะครับ อยู่ข้างหลังเลยนะครับ เห็นไหมครับบวก ไทยแลนด์นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์มือถือของเครื่องนะครับ 095 874 874 3533นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสโค้ดนะครับ ผมเพิ่มแสงนิดหนึ่งครับ จะได้ชัด 6QM 6QWM นะครับ 6Q ใหญ่ WM ใหญ่ ตกลง ใส่รหัสยืนยัน อ๋อถ้าเราไม่แน่ใจนะครับเราคลิกขอใหม่ได้ครับ 8 8 GBC นะครับ 8 G B C นะครับเดี๋ยวเรารอข้อความมานะครับ775207 775207นะครับมาแล้วนะครับแล้วก็ทำแนกเข้าไปนะครับทีนี้ก็ใส่รหัสผ่านนะครับรหัสผ่านเข้าแอปนะครับ ประกอบด้วยตัวเลขตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แต่ผมเว้นไว้ตั้งนิดนิดนะครับรหัสผ่านของผมนะครับ ใส่ สองบรรทัดนะครับให้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับใส่เสร็จแล้วนะครับกดลงทะเบียนนะครับลงทะเบียน อ๋อรหัสผ่านไม่ตรงกันนะครับเราเช็คเปิดที่ตาได้นะครับว่า ผิดพลาดยังไงนะฮะ ต้องใส่เหมือนกันนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ โอเคนะครับถ้าแบบนี้ก็คือแสดงว่าสมัครเข้าใช้แอปได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ขั้นตอนการเพิ่มอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับขั้นตอนการเพิ่มอุปกรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสอนการแนะนำนะครับการลงทะเบียนสมัครแอปนะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับกล้องวงจรปิดนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ ภายในนะครับ650 บาทนะครับ ภายนอก750 บาทนะครับรับประกัน2 ปีนะครับ ใช้ดีนะครับ